ไอ้เล่บ่อไรเนี่ได้ยินเหรอจุ่งนบ่อจะแห้งเกินแต่ว่ากำจะใหญ่มันทุ่มบาทเดียวสิไดงว่ามเป็นผู้ชายน้องพี่น้องเราโอ้โหขอเด็กนาะระวังบ่อไรจะจู่ออกเต็มหัวเด้เหรอโอ้โหออกข้างออกข้างบ่อไรออกข้างเฮียแล้วไม่ได้ขั้นตอนด้วยกันเะอนนี้กันแต่ว่าเข่าสีแดง ปเปิดภาพโอ้เปิดภาพมาก,กับพี่น้องเลยใจถึงต่ำถึงต่ำอยู่เ <c oughs> <c oughs> มนตู้ครับอันนี้บอ่ิบาทั้งจารย์ลาาเพิ่นมาทายว่าน้องอันน้องอันนะแมนบอโอสบายดีเดอร์โดยกัยยทบทั้งเมนตู้น้ำเนาะสบายดีเดอร์ต่ำเข่าเนาะ เดี๋ยวกัน้อยก็สีรองบงเนาะโอ้ด้ดยสบายดีทั้งบน้อยน้ำเนอดยอาเปียนทาเปียนเจ้าบ่งสีรองตามกับน้องเพิ่น้องเบิ่งตามทั้งในี้นี่แหละทังนียทังนี้เราบ่ได้เนบทังนี้ก็ได้ทังนี้ก็ได้ทังนี้ก็ได้เอาลองก่อนลองก่อนเจ้าหนึ่หัวนั เพิ่นจับข้างเดียวได้ขวัยเห็นเพิ่นเฮ็ดจับข้างเดียวได้บ่เนาะฮะเอารุ้งเอารุ้งเอาเนี่ยเนี่ยได้เราได้รู้ได้ยูบ่เดียนบ่เฮียจับเนี่ยได้เอาได้ยูบ่พอตามสองมือเนี่ยขวัยจะมันเหี้ยแม่แหละจสองมือก็ได้อยูบ่าไปตามมือน้องเพิ่นได้เจ้าอย่าเพิ่ยกวดเด้ขวอยลงมือได้ก็ลงมือได้ขวอยลงยามได้ก็ได้เป็นเอานั่นมิ โอ้ลงก่อนเลยทำไมทำไมเติมมันอยากลงเน้วเพียนเออาแล้วไปโอ้เขาชี้แดงนดงเข้ายังไงแม่เข่าห้บ่เข้าหนาเันเฮิร์ดเออดันแงมันลาบแบบกระเปาแลอเาแม่เท่าแต่แม่นี่ยเห็ดไห้แต่ชีก็ชอบชีก็ชอบ มะกุ้มแล้วเนาะสิกระสอบเนาะเนี่ยังก้มหัวนี่กระพาะนี่ยกระสอกระเท้ากระเพาะเป็นยังไงนะเบาหวานโอ้าพี่น้องไทยู่ได้เลยเรื่องพฟยาดนี่พวกเขาไฟออกไฟตั้เบิดเลยแต่วิดเนี่ยเป็นนันเอ่อเป็นความดันเนาะเป็นบบมี่มุ่งก็เลยส่วนเบาหวานมานำพี่น้องเลยโอ้ยตายเเลืองกันนะ มาได้เบิดเนาะบ่วหน่อยกันแม่นพญานิผอยากสวนมู่มานำบายอีกไอ้เมื่อกี้บ่หน่อยก็เป็นแบบเพะแต่ว่าเซร้าแล้วเพิ่นบัวไม่มู่เลยส้วนอ่ะมานําันสวนปอดมานาปอดักเสพมีปอดอักเสบมานําองร้านนี่ลหละเพิรีลตันนี้มีตู้ตํดข้าเพื่ชรวยเพิ่นนี่แหละตําซอยร้านเยเพิ่นมาตํ้กูมั้งบ๊อบบ๊วยแกเาะ มันเมื hmm. <_<_่อเปนสบยมัสบายสบายเจ้าจ้าอนู่มั้งอันหลานใช่หลานเพิ่เอาอยู่ตังได้เหอบคุพอ๋ออันนี้หลานโดนกชายอยพูดโดยบ้านี้เจ้าเจ้ามีใช้ก่ใช้เฮือเจ้ามีใด้เฮือนแม่เฮือนแม่จะู่ทย สองคนนี่ลูกจะจะพ่นกันูกไปล่ลูี้แต่ไปเอาเมียบัเขินน้เองเขินน่าจะเืินลู้นนลคนี่คนนี้โออลูกเช้าก็มีว่หน้าร้อยนึงโอเคแต่ห้างเลี่ยพอล้งแม่ยิ่งเราทำง่อก็็นห้างเจะโกังได้

ทางบอสบายอีกแค่มันนักถายเท่นี้โอ้ยรวมทั้งแม่น้องคือทางบารายนี่แกหาสิได้สัมภาษณ์ทางน้องเพิ่นเมื่อนี่แหละมาหน่อยเห็นแต่ทางช่องมาลาวเพิ่นอาจารย์ลาวห้าอันแหละมาถ่ายแต่ทางมารายกันยังบม่ได้มีโอกาสอยู่เมื่อยบอสไื่อยบ่บ่แพ้น้องเพิ่นอ่แพ้น้องเพิ่อน่นสาบันไหนคณะสาบัน อืมยังบริกินเผาวบ่ยาบไม่ทอดยังไงาบไม่ยาดูข่อยแน่อ้องนหไะได้พ่พอยาุบหาอแน่ห้องนนจะได้ยบ้จะไอยจะปดานั่ค้พ่อพัดหรือว่าสามีหรือว่าจังใด

อันน,นีน้บ่อันไอ้ลองเบิ้งบ่าเนี้เอ้าอะไรยัดเงินเสี่ยกันนะโอเคเอ้าเอาเอ,า,เอาลงกับข้างกว่าเนี่ยลง,ลงเออได้นล่เระวังคลองอันกระเป๋าได้หัวว,วัดสากวัดหัวรับเลยอยู่นี่เลยบ่ได้เด้ฮึเรียบร้อยเล่นแล้วเฮ้ยเหี้ยซจำบ่อะไรเอ้ยจะจริงได้บ่เดี๋ยวเกลือใกล้กับบ่บอกฮุบก็เห็นไกลได้ ใส่แลายเนมันอิ่มแล้วท่อมันสิแตกแล้วนะ,พะ,ะเพราะอะไรบุกเกอร์ขับมันก็ะยามันกินอย่างเติมเหี้ยก็พอแห้งเลยเอาสามชาได้ปเออมีสามสากบ่ตำสามสากเลยไปเลยมันมีแต่ช้อนจับเนี่ยสากน้อยๆเนาะสามสากเลยไอ้บ่บุกเกอก,กวดเดยโอ้โหบุกวาดเลยรียบร้อยแล้วกวดนะ่ะเออ,อ,อเออเอาอ,อะไร <c oughs> บ่ไลนี์เลยนี่ฮะ บ่จะแห้งเกินแว่ากามจะใหญ่มันทุ่มบาเดียว <c oughs> <c oughs> ขอลอยแขนขอยยังพัดมาได้ปนี่ัดไวเนาะโอ้ดวคอยชิองพัดบ้างคอยพัดฮะคโอเครงอันห้ำห้พี่้องห้ำหำพู ทำบเเคยด้องมึงเด้อวันนั้นเอให้คอยลองนเด้อคอย,อคย,อยก็นมบุ้คเงเ <Okay, okay. S 2> ชือเคราลองพัดตรงบึงก็ไคือเป็นสีนี่โอ้ชิได้นล่นี่นะชได้แล้วบ,อบาา่อะไรโอ้ม,มีมีห้ำมีขีดเกีบ็บิ่งหนุออก็ว่าคอยเชือเห็นบาวดีเราเห็ดสินะเห็ดแบบอไรบ่อะไนี่แหละ <c oughs> โอ้ายันด้พุกไอข้าวสารอยู่ในไก่เลยเนาะยันในยาไก่เยอะนี่มองไหนเอามองไหนอันนี้ก็เด้อเขาไม่ถือหัวคอยคอยนี่ก่อนยันปิ้วเขาตาคอยวันบทฮะเอาพัดต้งมีเอาพัดลูหันบ่ได้ห้ำโอ้ลูกหันบ่ได้ฮะเห็นยังนไหนจะสิเจืดไม่ใช่นะมันโคนยุ่นสิลงเดินแห่นี่ได้ได้โอ้ยบ่อะไรเ้ยเดี๋ยวได้ไง โ่เ็จตัวนี้กันยังยกมยอไรนะบ่อะไรบ่อะไรบ่อะไรบ่อโอ้ยนม่โอ้ยนม่พพหออยู่เดิมคุออให้ทั้งแม่เพิ่นไม้กินก็ได้แม่ม้ทแมวเอาไว้เด้อเอาไว้เด้อเอไว้เด้อเอาไว้เอาไว้อยากให้แมวเห็นมีบ่แมวม่ลูกโอ้ะได้อทำแม่เพิ่นผู้ายน้องพี่ทองวโอ้โเด้เนาะระวังบ่อไรหจุออกเต็มหัวเลยฮะโอ้โหอข้างอกขง บอลไลออกข้างเฮียแล้วบอลเห็นได้เลยหนึ่งอลองบงไปลองดูเจอ้บอบาบอลไล่จับวบงกอนขาก็อยอก,กลองบ้างเออเออเน้อยลองดูจะตัวนี้เลยบอตัวนี้ไดยตอมันก็โขกโขกนี่นอ,อ้เออบอน้อยคือว่าคือบคอบคือสิบบอลคือคือคืออี่ยาเห่างนกนะจะเห็เนแอ่นอนนะ มันโมเมนแนวของชช้ได้เลยเนาะฮึบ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 ีดีเบาอ่ะราบริจิ้นเลยฮึบไปโทษเรามนีหน่อยเนาะควันนะเขปิ้วออกมมดไม่เข่าออกน้ได้น่เนาะให้น้องควนชาชาทิตให้เบิงด้เออด้เบ เช็บเหวบ่ออะไรเลยเช็บเหวพี่น้องเช็บหลังเลยตันนี้แหละไอแม่ไปเท่าเล็บเนาะเช็บเหวเนี่ยโอ้พี่น้องเช็บเหวโอ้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 พี่น้องล้มพี่น้องเอ้ตอบล้มเอ้าเดี๋ยวยเบื้องอนพี่น้องเบนของเพื่อนมาขึ้นไหลไปทั้งนั้นนั่เฮ้ยของเราบับออกข้างกระดกระดต่างหรือได้เนาะ ต่างเลยแต่ว่าผู้บนเป็นกันเอาเลยนี่ถอดปลายมันออกครับปลายตั้มอีกบอ่หรือว่าพ่อสัตว์เนี่ <ห ả? S 1> พ่อต้องถึงนเนาะไปเก็บผักกาดเอาบ่อ,บอ,อันนี้ได้มาจักเครื่อนี่ไปโตแมน เพราะว่าท oh, oh, ั while, ้งมีต right ู right ้อย okay ู่กันสองคนบ่โดย้านคุณน่านคุณน้อยอนดับวาตาอกโดยโดยมนตู้พอะตู้นี่โดยตโดยโดยชายกตายอแม่สาวขนาดขนาดต่ากัยังมีห้ำเลยพี่น้องเลยได้นอนนะ อันนี้สีตาบีบอเนี่ยเข่าเข่าหน้าเนี่ยบาเข่าหน้าคือแดงคือแดงเนาะเออผู้แดงผู้ขาวนั่นแหละเขาลาไปชื่อล้วเรามาให้ชอบนะโอ้โโดยโดยโดยเข้าแล้วอืมโอ้ยุโอ้็เปนนอะ เป็นได้คือว่าติดเรยวัดในหน้าพกน้าผาเจ็บหัวเป็นแต่เฮงนะบอเป็นได้จักมือเลยได้ไปหามอบอแล้วได้ไปหาหมอเนาอันนี้ติดหัวเนาะยายาได้ค่ะกินเนบะ เพิ่นมีหานขายาายู่บ่อยู่นี่นะยู่บ้านอารมณ์ใครบ้อไก่อยู่นะบ่มีรถก็ซื้อบ้อน้ำบ่าพี้นองเพราะว่ามันอยู่ไก่ัวเมือง อากาศมันกัอากาศเย็นๆแตะมันก็นเริ่มอากาศเริ่มเปลี่ยนพี่น้องเลยก็เลยมีแต่คนเป็นไข่เป็นวัดอะไรออกกําลังกายอยู่บ๊กอกโอ้ยเป็นยังไงเปลี่ยนทางปุบบ้าคือเด้งถึงเลยบอ๊อกตั้มตะขาบต่นไม่ได้เพื่อจะตั้มตะขาะ โอ้โหจะอย่ไปตำมือน้องพันนเอโเพื่อจะได้กินพี่น้องเลยเฮ้ยโอ้ยหมดไรดรมือเดียวนี่กที่อ่เว้ยตำมือเดียวเราเ้หมใรเอามือแข็งก่อนมืออ่อนอย่าลุกมือ เผือจะได้ก <tı ro> ินข okay. ่าวแต่ละมิดพี่น้องเลยมือจนด่างเนาะมัก็เ่้วยโอ้โดเลยมดเลยได้เลยออออตัาอยู่ในี้อ้ยอ้อมา้อมสาบบนก็เจ้ายันัวตะบอกเยอกันนไก่กินน้ำเยพูออไก่ดินไปอาศัยเกือแบบนี้ลยโอ้ดีพี่น้องมันพุ่อาเนาะ เดมันลอกออกลอกออกเนะอาบ่ไรคกมื่อตห้มอเมื่อตัอยู่กนลงบนชิป็ไดะไรแต่แบกคบหนี่กันใช่ชิบะลอดละมีบัตรถูกเพื่อนได้บ่นี่นะบ่มีันอ่ะ โดยโดยโอ้ข <đâu? S 1> ันผ oh, ู well, uh, uh, no ้ใดมีหงสีแล้วก็บบุได้มีแด้วแต่นี้เนาะสบายขึ้นพี่น้องเลเคื่อนไดนมีหงสีแล้วก็แถวนี้บุมีหงสีใหญ่ที่เปิ้นฮับสีเข่าว่ะจ้ะโดยโดยเออเนาะเนาะอะบุนหอกเพชไปก็ได้คือทางบ้านเท่านี้บุมีได้เนี่ยนี่พี่น้องมีแต่สี จแดกแมพี่้มมารายเลยอดทนอดทนไไหมไบออยไหวบออต่ามันนไว้บอตามมือเกับพี่อย่าน้พอดีไอ้เพื่อข่าโคกนี่แกกับพอดีไข่เช่าเลยเผื่อออกเลยไข่โักแบอึบอึบอด เ้องอดทนบางว่าพัิเก่งเขากันสรับเาเต้อตงมือันันแห้งตำองมือตตมมเห็นนะูเแล่อัเเเล้วนียร้อยหักได้ันมันอาจะตเขาจาบอกเลยเนาะออกร่างกายออกร่างกายแขนออกร่างกายกล้ามพ่อั mười tao thì lo để mai đến chồng rồi này không nói hà thang pad thảo lau mờ này เกืองไก่ก็เด้อวันนี้เด้อมันพักเต่าได้ที่เคืองไก่อ่าเฮียเลยวันนี้าจะนอนกันเนาะพาท้องนี่บ่อกรูไก่ก็เด้อพี่น้องเด้อโอ้ออกคักออกคักอยู่ใกล้บ่ได้บ่น้อยควันจะมุ้งซีดันออกมาน เกี่ยวมาพี่ได้เป็นอ้โอ้โอ้งอ,ออกขับอ้ยังออกขางมากเอ้าบอกดูเป็นไีไหนเฮ้ยเอ, <c oughs> อ้า ไปด้วยอย่ากับเบลอยไรออกมากล้จอบไปไปักต่อนี่ครับพักต่อนไว้แล้วพัก่อย้แล้ไป้ล้อจ้าจนหอบออกหอบหืดจนออกเหั้นแบบนี้ตนนี้อ๋อขึ้นกแล้วไหมอ๋อเจ้าขึ้นแบอ๋อ้นตนี้ขึ้นนะเอานนั้นถอดแล้วไม่ได้ขันตอนดืวยกันไห แต่ว่าเข่าสีแดงนี่ทุกวานห้อยแข็งเลยเนาะบาหน่อยโอ้โหได้แล้วเกินหอบออกเลยหอบพื้นอ๋อฝ่นชิดจงเลยด้าวหรยอฟุกเอาจวดไว้ขอต้เอา อเป็ดไก่เห็นทีย่ยยนยานจนแปนแถวนี้เนาะมีหลายคนมาต่ำเล้นนี่เนาะอี่ ตำจักเทือจังสิพอนีนอ่เนาะสามเทือืออตำสามเทือพี่น้องจังชิดิกแล้วโคกนึงไก่บ้วง ืันนี้บร่ได้ไปจีดยางบ่ามอนไ่ได้ไปปกติไปทุกทุกมือบอาไก่ก็พอกไก่พี่น้อง ทั้งนั้นลานไปอยู่ทั้งนี้ทั้งนี้หญ้าพัดพัดเข่าคิวกุ้มลุ่งม,มาใช่ไปหน่อย <laughs> ่น้งเงยไปยนจอยจ่อยลบสิเกองศาเมือนี้เบิ่งกับอาจารย์ลาวแมนบ่แมนโอ้พี่ล็แงแค่ลบสิบเก้าะแมนบ่างสิบสบเกองศาสิบเกาองศาบอแมนลบเจ้าสิ้าเเป็นน้ำพอนเหรอทออเจ้าเงยบาพีชแมนมนแมนสิบเก้าองศาพี่น้องงธรรมดาอยุสิบเก้ายสิบแต่ว่าอยู่ทาง ประเทศนอกอยู่ลูกสามลูก,ลกสองรัดไอเมนนิโซตาที่ว่ทาทังพ่อเพิ่นโทรมาหาบารล่มือเศร้านี่ว่าโอ้เย็นแห้งอย่างดีลบลบเท่าไรหละเพิ่นว่นาน้ำอยู่ในขวดนี่แข็งเลยมาหน่อย,อยนหน่อยกะทั้งพ่อเพิ่นกะได้ที่แรกเพิ่นว่า มาไลยังอยู่บ้านอยู่พี่น้องเลยแล้วก็เพิ่นก็ผากเงินมาให้ทางบาไลไปให้ทั้งให้บาไลเป็นสะพานบุญไปให้ทั้งน้องรายสาวแต๋เพิ่นพี่น้องเลยหนึ่งล้านกีบแต่ว่าทั้งบาไลก็บอได้ยอยู่ก็เลยให้ทั้งเมียของบาไลไปให้เอาไปให้แทนเนาะพี่น้อง ก็ต้องขอบุญขอบคุณทั้งพ่อกับแม่เพิ่นไดๆเดอ้อแม่เดอ้อขอให้พ่อกับแม่อยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเดอ้อปัถนาชิ่งใดกะขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปัถนาเนาะแต่ทั้งเพาะพ่อเพื่อนกะผากมาสองร้อยลอนี่น้องให้บลายไววใส่ใจคาห้องขาอยางนำ้ำ นะครับซื้อแต่ว่าซื้อเครื่องซื้อคลองให้ทั้งผููทุกภูยากน้ำแล้วแต่ลูกชี่ชื่อเพิ่นมาเนาะเพิ่นกันบจจออ่ได้ว่าเจาะจงให้ชื่อยังนี่แต่ว่ามองใดทั้งบารายเห็นสมควรกะให้บไรายชื่อโลดเพิ่นว่าเพิ่นกับ่ได้เจาะจงมากเนาะพี่นนองก็ต้องขอบุณขอบคุณทั้ง พ่อกับแม่เพื่อนได้ที่ไบบ้างใจให้วาไลเป็นสะพานบุญให้เนาะโอเคนาอพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับวาไลที่ได้ขอจบคลิปใบเพียงซีมเอ้อพี่น้องเดอ้อขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง fc เบิร์ตสูสุคนที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจทั้งสองวาไลพะลุยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดี